โออิชิไม่มี มีแต่อิชิตันจ้ะ ไปร้านอื่นก็ได้ลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ มากินข้าวนำยายจ้า อันนี้ก็คือป่นปลานิลเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นป่นดอกแก้วซะ เพราะว่ายายกินเผ็ดๆเลยยายใส่พริก2ช้อนเลยจ้ะ แต่ว่าอันบ่เผ็ดก็มีอยู่จ้ะ อยู่ในโคกอยู่ อันนี้ก็ทอดโครงไก่ อันนี้ก็ปูจ้ะ จาก FC ระยองนะคะ ขอบคุณ FC ที่ส่งของอร่อยอร่อยมาให้กินนะคะ ปูไข่นะคะ อันนี้อบเด้อยายอบเอานี่จ้ะนี่เห็นป่ะตัวเมียจ้ะ เป็นไข่ <laughs> ยายอุ่นอบผักกะมี ข่าอ่อนจ้ะ แล้วก็ต้นหอม ถั่วพู ผักชีมะเขือจ้า มา อันนี้ก็คือต้นหอมดองแล้วก็กระเทียมโทนจ้า ทอดโครงไก่เหลือเมื่อคืนนี่จ้ะ แล้วก็มากินข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ยายติ๋วมียากินแล้วยายติ๋วกินข้าวเหนียวได้ ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งกระติบจ้า น้องพาเอายาให้ยายหน่อยลูกอยู่ตรงนั้นน่ะยายลืมยาลูก ลืมขนม2 เม็ด <laughs> หน้าสดได้จ้ะ อาบน้ำแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ แล้วก็กินข้าวเลยหิวข้าวจ้ะ
อันนี้คืออะไร
หนูไปกินข้าวลูก
ผักกาดดอง ส้มผักกาดดองว่าสั่นย่ายก็ได้ ต้นหอม หอมดอง
โอ้ยยายหวานโทรมา
รู้อีก รู้ดีขนาด
มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันจ้ะ บะเขือแก่ๆนี่งามงาม ดูขาอ่อนจ้ะ ขาอ่อนขาอ่อน มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันจ้ะ ยายก็สิของ่างปูนี่ละก่อน ว่าตัวนี้จะมีไข่ไหมสองตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆมีไข่จ้ะ อันนี้ยายหนึ่งแล้วยายมาอุ่นอบด้วยจ้ะเด้อ มันก็เลยเป็นวงเวียงโอ้ขาหลุดขาลอยเบิด อุ้ย
ยายติ๋ว อายายหวาน
มายายหวานกินข้าวด้วยกันทำคลิปด้วย สวัสดี FC เราด้วย
น้องพาวมานั่งกินข้าวไม่ต้องไปยุ่ง
<laughs> จ้ากับข้าวเยอะแยะเลย แม่หวานกินข้าวยังล่ะ
กินกาแฟค่ะ
อ๋อ ตอนเช้ายายหวานกับแม่ติ๋วนี่ ยายหวานนี่กินกาแฟก่อนข้าวเช้า แม่ติ๋วต้องกินข้าวเช้าก่อนกาแฟจ้ะ <laughs> ก็เลยกลับกัน <laughs> มานะคะ มาแทะปูด้วยกันจ้า โอ้ยฮ้อนจ้าฮ้อน ขอกินข้าวก่อนละ หิวข้าวแห้ง มาเด้อค่ะเด้อ FC สุขุสุคน วันนี้กินข้าวเหนียว ป่นปลานิลยายมา แซ่บ แซ่บ
แม่ติ๋ว หนูอิ่มแล้วแต่หนูจะกินไข่เด้ง พ่อเอาไว้ไหน
มาเด้อค่ะเด้อ หอมยายกับซอยใส่หลายๆได้อจ้ะเด้อปน
ไข่อร่อย
กระเทียมโทน ตัวผู้ อ่อนๆ ตัวนี้ไม่มีไข่นะคะ ฮ้อนฮ้อน
ป้าโอดูหนูกินไข่ด้วยหนูอิ่มแล้ว แต่ว่าหนูจะกินไข่ด้วย
นี่มาเอาช้อนนี่ลูก ช้อนตรงน้ำขิงยายนี่ไปชดกินลูก
ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่เอา
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
โอ้ยแสบปนเด้อจ้ะสองคาบแล้วเด้อจ้ะเด้อปนนี่ ถั่วพูอ่อนๆ ช่วงนี้ยายติ๋ว อยู่ในหมวดกักตัว ไปหาไผซ่าได้กะ บ่พันว่ากันเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็มากดเลิฟกดรักให้กันเด้อค่ะเด้อ เพราะเป็นกำลังใจซื่อๆดอก ให้มันได้อีหยังมันบ่ได้ดอกจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า โอ้ยายแสบแคะปู ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยปนเผ็ดๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อ แซ่บ เหลือแต่ก้ามยังบ่ได้ทุบ ต้องได้ทุบสักก่อนค่อยกินได้ มันปู แซ่บแซ่บ แคะปูโตหนึ่งเบิดจ้ะ โครงไก่ทอด
อย่าลืมกินน้ำขิงอุ่นๆนะลูก กินตอนมันอุ่นๆจะได้ผลกว่า กินตอนเย็นนะ กินตอนมันอุ่นๆ ไม่ไปเอาช้อนมาตักทำไมใช้มืออะลูก ไปเอาช้อนมาตักไป
ง่าวอ่ะ แล้วโจขอจบคลิปกันแล้วค่ะเด้อ แล้วจิวกินต่ออยู่จ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เขามากินข้าวนำยายติ๋วจ้า บ๊ายบายจ้า เลิฟเลิฟทุกคนนะคะ